ค่ะเด็กๆมาเจอกันนะคะในหมวดคณิตศาสตร์ค่ะ เราได้ทำอะไรคะ หนึ่งถึงสามสิบไปแล้วเราได้นับไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเขียนนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบค่ะเป็นการทบทวนนะคะที่เด็กได้นับไปแล้วและเด็กได้ดูตัวเลขไปแล้ววันนี้เราจะมาเขียนจำนวนกันค่ะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบค่ะ ค่ะเด็กๆดูสิคะวันนี้อาจารย์สุภาเอาตารางมาให้นะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเลยค่ะเรามาเขียนกันเลยนะคะเด็กๆค่ะ อ้าวตารางช่องที่หนึ่งของเราเลยนะคะ ยี่สิบเอ็ด สองนำหน้าหนึ่งเห็นไหมคะเราก็เขียนไปเลย ยี่สิบเอ็ด สองนำหน้าหนึ่งเห็นไหมคะต่อไป ยี่สิบสอง สองนำหน้าสองนะคะ ยี่สิบสอง สองนำหน้าสอง ยี่สิบสาม สองนำหน้าสาม ยี่สิบสาม สองนำหน้าสามเห็นไหมคะอาจารย์สุภาเขียนไปด้วยแล้วก็ นับไปด้วยนะคะเราก็จะได้จำได้ยี่สิบสี่ สองนำหน้าสี่ ยี่สิบสี่ สองนำหน้าสี่นะคะ ยี่สิบห้า สองนำหน้าห้านะคะ ยี่สิบห้า สองนำหน้าห้า ยี่สิบหก สองนำหน้าหก ยี่สิบหก สองนำหน้าหก ยี่สิบเจ็ด สองนำหน้าเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ด สองนำหน้าเจ็ด ยี่สิบแปด สองนำหน้าแปด ยี่สิบแปด สองนำหน้าแปด ยี่สิบเก้า สองนำหน้าเก้า ยี่สิบเก้า สองนำหน้าเก้า สามสิบ สามนำหน้าศูนย์ สามสิบ สามนำหน้าศูนย์เห็นไหมคะอาจารย์สุภาเขียนเสร็จแล้ว ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เด็กๆไป เขียนกันดูนะคะเราจะได้รู้จำนวนนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ถ้าเราพูดไปด้วยว่า ยี่สิบเอ็ด สองนำหน้าหนึ่ง เราก็จะรู้ว่าอ๋อ ยี่สิบเอ็ด นะคะมีเลขสองอยู่ข้างหน้ามีเลขหนึ่งตามหลังนะคะเด็กๆไปเขียนแล้วก็ไปนับนะคะ ทดลองเขียนดูค่ะเด็กๆค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้นะคะจำนวน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ นะคะแล้วเด็กๆสามารถเขียนจำนวนได้นะคะเราเอาตัวเลขนะคะหลักหน่วยและหลักสิบมาผสมกันนะคะ จากสิบจนถึงยี่สิบไปแล้ววันนี้เราก็จะเขียน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ค่ะเด็กๆเด็กๆเขียนกันนะคะ